ปิดทองฝังลูกนิมิต ได้อานิสงส์อะไร สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมมีคติธรรมและข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิต ว่าทำบุญแล้วได้อานิสงส์อะไรมาฝากครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ครับ ก็คือลูกหินกลมๆมีขนาดเท่าบาทของพระสงฆ์ที่ใช้ฝังเพื่อเป็นเครื่องหมายบอกให้ทราบว่าตรงไหนเป็นเขตของอุโบสถหรือโบสถ์เพื่อให้พระสงฆ์ได้ใช้เป็นที่ประกอบสังฆกรรมนั่นเอง เรามาดูกันครับว่าลูกนิมิตทั้งเก้าลูกนั้นเราทำบุญปิดทองแล้วจะได้อานิสงส์อะไร และลูกนิมิตแต่ละลูกจะมีความหมายว่าอย่างไรบ้างครับ ลูกนิมิตทั้งเก้าลูกนั้นมีจำนวนหนึ่งลูกซึ่งถือเป็นนิมิตเอกจะตั้งอยู่กลางอุโบสถเพื่อถวายการบูชาพระพุทธเจ้าส่วนอีกจำนวนแปดลูกถูกจัดให้อยู่ตามทิศต่างๆโดยรอบอุโบสถซึ่งทิศที่อยู่รอบอุโบสถนั้นเรียกว่าทิศทั้งแปดซึ่งมีความหมายที่เป็นมงคลคือเพื่อเป็นสัญลักษณ์หรือองค์แทนพระอรหันตสาวกและเพื่อเป็นการบูชาพระอรหันตสาวกผู้ใหญ่ประจำทิศหรืออีกในหนึ่งนั้นเป็นองค์แทนพระอรหันตสาวกที่รักษาอุโบสถหรือเขตพุทธาวาสของพระพุทธเจ้าและเป็นการบูชาเทพนพเคราะห์ทั้งเก้าให้เกิดบุญและสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวโดยแต่ละลูกมีความหมายดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง นิมิตลูกเอกเป็นลูกที่มีความสำคัญมากถือเป็นประธานของลูกนิมิตทั้งหมดซึ่งฝังไว้บริเวณใจกลางอุโบสถหรือบางท่านเรียกว่าสะดือโบสถ์แล้วก็ลายล้อมด้วยลูกนิมิตอีกแปดลูกเป็นการถวายการบูชาพระพุทธเจ้าผู้เป็นพระบรมศาสดาเอกของพระพุทธศาสนาผู้เป็นพระประมุขแห่งสงฆ์เป็นการอัญเชิญและบูชาพระเกศเทพผู้คุ้มครองสถานที่ส่วนกลางของอุโบสถครับ สอง ทิศตะวันออกหรือทิศบุรพา ลูกที่อยู่ด้านหน้าของอุโบสถ ถือเป็นลูกบริวารที่มีความโดดเด่นเป็นพิเศษ เป็นลูกแรกที่ต้องเริ่มนับ ยกเว้นลูกกลางสะดือโบสถ์ ดังนั้นจึงเปรียบนิมิตลูกนี้เหมือนปฐมสาวก หรือพระสาวกองค์แรกของพระพุทธเจ้า นั่นก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ พระอัครสาวก ผู้ได้รับยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะผู้รู้ราตรีกาลนาน คือมีความรู้มากผ่านโลกมามาก เนื่องจากท่านเป็นผู้เดียวที่เมื่อยังเป็นดาบสที่ทำนายพระราชกุมาร คือพระพุทธเจ้าเมื่อมีพระประสูติการ และทำนายว่าพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และพระดาบสก็เฝ้ารอการบรรพชาของพระองค์เพื่อจะได้ออกบวชตามพระองค์ และถวายตัวเป็นพระอัครสาวก การฝังลูกนิมิตไว้ด้านทิศตะวันออก ก็เพื่อเป็นการบูชาพระอัญญาโกณฑัญญะ เป็นการอัญเชิญและบูชาพระจันทร์ เทพผู้คุ้มครองสถานที่ส่วนหน้าของอุโบสถครับ สาม ทิศตะวันออกเฉียงใต้ หรือทิศอาคเนย์ หรือด้านหน้าฝั่งขวาของอุโบสถ การฝังลูกนิมิตไว้ทางทิศนี้ เพื่อบูชาพระมหากัสสปะเถระ พระอัครสาวก ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะผู้ทรงธุดงคุณ ซึ่งต่อมาได้เป็นประธานสงฆ์ทำสังคายนา เป็นการอัญเชิญ และบูชาพระอังคารเทพ ผู้คุ้มครองสถานที่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของอุโบสถอีกองค์หนึ่งครับ สี่ ทิศใต้หรือทิศทักษิณเป็นลูกนิมิตที่อยู่ด้านขวาของอุโบสถ เป็นการบูชาพระสารีบุตร พระอัครสาวกฝ่ายขวา พระอัครสาวกผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทางปัญญา เป็นการอัญเชิญและบูชาพระพุทธ เทพผู้คุ้มครองสถานที่ด้านทิศใต้ของอุโบสถครับ ห้า ทิศตะวันตกเฉียงใต้ หรือทิศหรดี หรือทิศด้านหลังฝั่งขวาของอุโบสถ การฝังลูกนิมิตทางด้านทิศนี้ ก็เพื่อบูชาพระอุบาลีเถระ พระอัครสาวกผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทางวินัย และเป็นการอัญเชิญและบูชาพระเสาร์ ซึ่งเป็นเทพหนึ่งในนพเคราะห์ทั้งเก้า คือเทพผู้ดูแลคุ้มครองสถานที่ด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอุโบสถครับ หก ทิศตะวันตกหรือทิศประจิมเป็นลูกนิมิตที่ฝังอยู่ด้านหลังของตัวอุโบสถเป็นสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายของเงาซึ่งเปรียบได้กับพระเถระที่เป็นพุทธอุปถากคอยเฝ้าติดตามดูแลปรนนิบัติรับใช้พระพุทธองค์เหมือนเงาตามตัวดังนั้นการฝังลูกนิมิตทางทิศนี้ก็เพื่อเป็นการบูชาพระอานนทเถระพระอัครสาวกผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทางพหูสูตรและเป็นมหาพุทธอุปถากแด่พระพุทธเจ้าและอัญเชิญบูชาพระพฤหัสบดีเทพคุ้มครองทิศตะวันตกครับ เจ็ด ทิศตะวันตกเฉียงเหนือหรือทิศพายัพการฝังลูกนิมิตที่ฝังอยู่ด้านหลังฝั่งซ้ายของอุโบสถทางด้านทิศนี้เป็นการบูชาพระความปฏิเถระพระอัครสาวกผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทางลาภสักการะและรูปงามท่านเป็นพระอรหันต์องค์ที่สิบของโลกและเป็นสหายหนึ่งในสี่ของพระยสกุลบุตรอีกทั้งเป็นบุตรของนางสุชาดาผู้ถวายข้าวมัทุปายาตในวันก่อนที่พระพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและอัญเชิญบูชาพระราหูซึ่งเป็นเทพประจำทิศนี้ครับ แปด ทิศเหนือหรือทิศอุดรลูกนิมิตที่ฝังทางด้านทิศนี้ถือเป็นลูกที่มีความสำคัญอีกลูกหนึ่งซึ่งอยู่ด้านซ้ายของตัวอุโบสถเพื่อเป็นการบูชาพระมหาโมคคัลลานะพระอัครสาวกฝ่ายซ้ายของพระพุทธเจ้าผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทางแสดงฤทธิ์และอัญเชิญบูชาพระศุกร์เทพคุ้มครองรักษาประจำทิศนี้ครับ เก้า ทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศอีสานลูกนิมิตที่ฝังอยู่ด้านหน้าฝั่งซ้ายของอุโบสถทางทิศนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความผูกพันมีผลทางด้านจิตใจถือเป็นทิศสุดท้ายเพื่อเป็นการบูชาพระราหุลเถระซึ่งเป็นพระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะพระอัครสาวกผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทางการศึกษาและอัญเชิญบูชาพระอาทิตย์เทพผู้คุ้มครองรักษาประจำทิศครับ อานิสงส์ของการฝังลูกนิมิตนั้น ด้วยเหตุที่สมัยก่อน การที่จะสร้างอุโบสถได้หลังหนึ่ง หรือแม้จะซ่อมแซมอุโบสถเก่าให้สวยงามขึ้น มิใช่เรื่องง่ายๆ และต้องใช้ระยะเวลานานมาก ดังนั้นจึงเชื่อกันว่า หากใครได้มีโอกาสทำบุญฝังลูกนิมิต หรือว่าได้ร่วมสร้างอุโบสถไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา คือการบูชาคุณของพระพุทธเจ้า และเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ให้พระได้ใช้ทำสังฆกรรมนั้น จะมีอานิสงส์ถึงหกประการด้วยกัน คือ หนึ่ง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บทุกชาติ ปราศจากอุปัทวะทั้งหลาย สอง ไม่เกิดในตระกูลต่ำ สาม หากเกิดในมนุษย์โลก ก็จะเกิดเป็นท้าวพระยามหากษัตริย์ สี่ หากเกิดในเทวโลก ก็จะเกิดเป็นท้าวสักกเทวราช ห้า จะสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีผิวพรรณผ่องใส หก มีอายุยืนนานครับ การฝังลูกนิมิตก็เพื่อกำหนดเขตทำสังฆกรรม ซึ่งเป็นกิจของสงฆ์ แต่ในปัจจุบันอุโบสถมิเพียงแต่จะเป็นสถานที่ที่สงฆ์จะใช้ทำสังฆกรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นศาสนสถานที่พุทธศาสนิกชนได้ใช้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมอื่นๆด้วย อีกทั้งไม่ว่าจะสร้างหรือซ่อมแซมอุโบสถขึ้นใหม่ จำเป็นต้องมีการผูกสีมาใหม่ทุกครั้ง ดังนั้นทางวัดต่างๆ จึงมักจะประกาศเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนได้มาทำบุญสร้างกุศลเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และยังเป็นการยกย่องบูชาพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณอีกด้วยครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ